สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องแดดจ้าแต่เช้าเลยค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ เจ็ดโมงเช้าเยอรมันค่ะป้าอยู่กับลุงจอดสิไปหาหน่อไม้ค่ะ พอดีฝนตกเนาะค่ะก็คิดว่าหน่อไม้คือสิออกนะคะพี่น้อง ไปอ่าสองเทื่อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ Du hast Messer reingesteckt, warum, ne? Ja, der ist kaputt.
Ja, das
Der wird auch, der ist auch kaputt.
Oh je. Das muss oben schneiden, oder? Dann.
Das geht nicht, das ist komplett. Aber genug. Das ist das, das zum Rausmachen.
อืม ซื้อต้นไม้มาปลูกค่ะพี่น้องเห็นบ่
Ja, der kaputt, der.
ค่ะพี่น้องเห็นบ่ นี่ ยอดเขา เริ่มแห้งแล้วค่ะ อันตายก็คือสิได้ซื้อมาอัน ซ่อมใหม่นะคะ
Oh, das war ein paar Minuten.
เจ้าตื่นมา พากันดื่มกาแฟแล้ว ป้าอยู่เลยชวนลุงจอด อั่นพามา หาหน่อไม้ค่ะ ไวปานหยังค่ะพี่น้องอะชวนเข้าป่าลุงจอด <laughs> ค่ะ อืม คนมัก ป่ามักธรรมชาตินะคะว่าสิชวนไปหาเห็ดก็เลยบ่ชวนค่ะพี่น้องคันมาชวนไปหาเห็ดก็สิ ปั๊บแบบ ไปไวปานหยัง เพราะว่าอั่นลุงสิไปทำงานนะคะพี่น้องเดี๋ยวเวลาหาเห็ดมันมัน หน่อยเนาะค่ะถ้าไปหาเห็ดนี่มันต้องไปหลายๆชั่วโมงนะซึ่งหม้องอันหม้องป่าเห็ดหม้องสิไปหาเนี่ยมันก็อยู่ไกลบ้านนะคะพี่น้องมันต้องขับรถไปไกลแน่มันเก้ากิโลสิบกิโลนะคะเออเดี๋ยวลุงจะไปทำงานอีกป้าเลยป้าอยู่ก็เลยบ่ชวนแต่แม่นชวนก็สิไปแหละไปแบบฟ้าวๆก็มันก็เก็บเห็ดบ่ม่วนนะคะพี่น้องเออหาเห็ดบ่ม่วนเนาะค่ะ
Ja, Schrollen war gut, ja?
ฮะ
Schrollen wäre immer schneller.
Ja, siehst du? <laughs> เออ
Spaß.
จ้ะ Ja, eine.
Den Dünner, ne, ja.
Das ist einer, ja.
Hm?
Da, einer.
Der Dünne gut, oder?
Gut, gut, gut. Ab.
Was?
<laughs>
<laughs>
มาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องได้มานิดนึงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปอยู่จะเอาหอกให้ชมค่ะว่าได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเอาสแปมมินต้นไม้ลุงจอดตายเลย <laughs> ค่ะ
Ja,
ต้นไม้เอามาปลูกเป็นหัว
sowieso ein bisschen eng gemacht, weißt du, also ärgerlich.
Ja. Du hast schön gekauft und so, weißt du? เอาออกให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ลุงจอดอืม
Ah ja, das ist halt deutscher Bambus.
โอ้ได้ <laughs> ได้พอเสริมอยู่ค่ะพี่น้องแค่นี้ก็อิ่มไปอยู่แล้วเด้นี่ฝรั่งเพิ่นบ่กินเนาะค่ะเพิ่นกินบ่เป็น
Holland Bambus.
อืมหมากเชอรี่สุกแล้วค่ะพี่น้องหมากเชอรี่ลูกแดงงามงามปีนี้บ่ดกค่ะพี่น้องหมากเชอรี่อืมปีที่แล้วดกดกปีนี้บ่ดกเป็นหยังเนาะคือบ่ดกค่ะอืม อันนี้จะเป็นเชอร์รี่เปรี้ยวค่ะนี่ ถ้าเชอร์รี่หวานจะลูกเอ่อใหญ่กว่านี้เนาะค่ะ ดูค่ะพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าดดกย่อยยำยางอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่ง พู้น ป๊าดดูพวงนี้ค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ งามแท้ อืม เปรี้ยวกำลังแซ่บค่ะพี่น้อง อืม ถ้ากินกับพริกเกลือแฮ่งสิแซ่บค่ะพี่น้อง อืม เวลาป้ายุเดินผ่านป้ายุชอบ <laughs> มาดมดอกไม้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะหอมมันอ่อนเนาะค่ะ หมากเดื่อฝรั่งป้ายุ ดูว่า ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ อืม พู้นน่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้กินหมากเดื่อฝรั่งแล้วนี่ค่ะ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าต้นหมากเดื่อเอ่อฝรั่งนี่พันธุ์อิหยัง ต้นหมากเดื่อฝรั่งเอ่อต้นนี้พันธุ์เอ่อญี่ปุ่นเด้อค่ะนี่ เดื่อฝรั่งพันธุ์ญี่ปุ่นค่ะ เวลาเขาสุกนี่เขาจะข้างในจะเหลืองฉ่ำค่ะ ฉ่ำแล้วก็หอมอร่อยค่ะนี่ เวลาเขาลูกสุกเนาะค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะพี่น้อง แต่ลูกใหญ่ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ เมื่อวานป้ายุเห็นสตรอเบอรี่อันสุกหลายลูกค่ะ <laughs> สบอสตรอเบอรี่ต้นนี้อัน ดกดกนี่ผักป้ายุปลูกในกระถางก็งามงามค่ะพี่น้อง อันนั้นจะเป็นกะหล่ำดอกนี่กะหล่ำห่อนั่น งามงามค่ะ ผักต้นพริกงามงามปลูกในกระถางไหมคะพี่น้องป้ายุปลูกอันลงในสวนอ่าต้นพริกยังบ่งามถึง เท่ากับปลูกในกระถางเลย ค่ะนี่ อันนี้ต้นเอ่อกฐินค่ะต้น ต้นกฐิน เมล็ดเอ่อได้มาจากน้องหน่อยเมียฝรั่งต่างแดนอินโอมานเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะป้ายุ เพาะนะคะนี่ ต้นกฐิน นี่ติดแล้วกำลังแตกยอดแล้วนะ ดอกไม้ก็งามงาม เนี่ยต้นพริกป้ายุกำลังออกดอกแล้วค่ะพี่น้อง กำลังออกดอก อืม ค่ะ อันนี้จะเป็นต้นเอ่อกะ ต้นกะหล่ำดอกหรือกะหล่ำห่อก็จำบ่ได้ค่ะพี่น้องเนี่ยแต่ต้นงามงามบ่ นี่จะเป็นต้นซูชินี่ค่ะ เขาออกลูกหลายลูกแล้วค่ะ โอ้ค่ะพี่น้อง ลูกนี่เดี๋ยวก็สิได้เด็ดไปกินแล้วนี่ ต้นซูชินี่ สตรอเบอรี่ต้นนี้ดกดกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปอยู่เด็ดเลย อืม หวานอร่อยค่ะพี่น้องหวานฉ่ำ
Mensch, das war so einfach. Ja, dann mache ich erstmal das und später den Griff.
อ่ะ
Und dann stelle ich es aus, sonst ist es zu schwer. Weißt du? Kannst vergessen, verträgt sich nicht, guck.
Von draußen, Bären, weißt du?
Ja.
Ich komme jetzt, ich will machen. Oh, ja, kannst du.
Jetzt schon fertig.
<laughs> โอ้ลุง ลุงฮอเองค่ะพี่น้อง โอ้วันนี้จัดการเองเลยนะลุงจอด
Nächste Wochenende gut.
คืนวัน เสาร์วันอาทิตย์ก็หยุดค่ะ
Nächste Wochenende gut.
Ja mhm.
Ich hab Spaß heimgehen.
เบ็ดยะ
Bye bye.
บายบายลุงจอดลุงจอด ไป
Jo, jo.
ทำงานแล้วครับ
Ja.
ว่านป่าอยู่ทำความสะอาดสระน้ำค่ะ ทั้งขี้ฝุ่นแมลงเนาะค่ะร่วงลงไปนะ ทั้งอันดอกไม้อยู่ขอบสระนะคะร่วงลงไปก็เลยอัน กวาดแล้วก็ถูค่ะ จักยามใดสิได้เอาน้ำลงสระดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าสระน้ำนี่ก็จะได้ซ่อมแซมใหม่เนาะค่ะ เครื่องปั๊มน้ำใช้บ่ได้ก็สิได้ซื้อใหม่จั่งซี้นะคะพี่น้องแล้วลุงก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้ายุก็ขอจบไว้แค่นี้ค่ะพี่น้องป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุแหน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ